สวัสดีครับขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระแส โหนกระแส โหนซึ่งแปลว่านักพยากรณ์นะครับสโรหอหีบรอเรือโหนกระแสไม่ใช่รายการโหน กรรชัยนะครับไม่ใช่รายการโหนกระแสของ พี่กรรชัยพี่หนุ่มนะครับ นี่ก็เป็นรายการโหนกระแสอีกรายการหนึ่งที่พูดในเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ผมเป็นนักพยากรณ์นะครับผมเป็นโหรผมก็ขออนุญาตนะครับเอาดวงชะตานะครับขึ้นมาทำการพยากรณ์นะครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ขออนุญาตนะครับ พี่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยนะครับเอามาทำการพยากรณ์ดวงชะตานะครับ ถือว่านะครับ ปัจจุบันนี้ ค่อนข้างที่จะดังเปรี้ยงป้างมากไม่มีใครที่ไม่รู้จักหนุ่ม กรรชัย นะครับไม่มีใครที่ไม่รู้จักรายการโหนกระแส นะครับ พี่หนุ่ม กรรชัยนี่เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นผู้จัดรายการเป็นเจ้าของธุรกิจโด่งดังนะเป็นนักข่าว ประกอบธุรกิจมากมายหลายด้าน นะครับ ที่ผ่านมาก็จะมีเที่ยงวันทันเหตุการณ์พวกข่าวใส่ไข่นะครับ เป็นเจ้าของบริษัทดีคืนดีวันนะครับแล้วก็ถือว่านะครับประสบความสำเร็จมากนะครับคนหนึ่งในเมืองไทย นะครับไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะครับในชั่วโมงนี้ นะครับ ดูจากดวงชะตาแล้วเนี่ยนะครับ ดวงชะตาของ พี่หนุ่ม กรรชัยนะครับ เป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ดูจากดวงชะตาแล้วเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในเรือนอริและลาภะฐานราหู นะครับนี่คือความทันสมัยนี่คือรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม กรรชัยเป็นรายการที่ทันสมัยมากเพราะยืนอยู่บนฐานแห่งราหูนะครับเป็นความทันสมัย ทันเหตุการณ์และพี่หนุ่มเองก็เป็นคนที่ทันสมัยทันเหตุการณ์ด้วย แต่ดูนะครับว่า ไอตัวดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในภพของอริซึ่งหมายถึงการโต้แย้งการขัดแย้งกันเนาะ รายการนี้น่ะรายการของโหนกระแสเนี่ยของพี่หนุ่ม กรรชัยจึงเป็นรายการที่ ว่าด้วยความโต้แย้งความขัดแย้งกันต่างๆนานาความคิดเห็นที่หลากหลายความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะแล้วจุดนี้ทำให้มีการ คลี่ปมปัญหาในหลายๆส่วนของสังคมด้วยนะครับ แล้วก็ มีทั้งข้อมูลนะครับที่ต้องการคำชี้แจงนะครับจากหลายๆฝ่ายนะครับอันนี้คือแขกที่เข้ามาอยู่ในรายการโหนกระแส นะครับของ พี่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าดูจากดวงชะตาแล้วเนี่ย ดาวศุกร์อยู่ในเรือนอริดวงนี้เนี่ยทำให้ ข้อมูลข่าวสารของพี่หนุ่ม กรรชัยเนี่ยหรือ คำพูดของแขกรับเชิญที่เข้ามาในรายการโหนกระแสเนี่ย ไม่เป็นความจริงนะครับไม่เป็นความจริงหรือมีทั้งข้อเท็จจริงปะปนกันไปนะครับจุดนี้นะครับจึงขอฝากย้ำนะครับเตือนไปหาทางพี่หนุ่ม กรรชัยด้วยว่า ระมัดระวังในเรื่องของแขกรับเชิญหรือประเด็นต่างๆนะครับที่มันเป็นข้อเท็จจริงมีจริงบ้างเท็จบ้างปะปนกันไป นะครับจะทำให้ เกิดความเข้าใจผิดกันมากขึ้นได้ในสังคมนะครับ ดูจากดวงชะตาแล้วเนี่ย5พฤหัสบดี5ฐาน9นะครับจุดนี้สำคัญมาก นะครับ5ฐาน9อยู่ที่ภพของกรรมะ บ่งบอกถึงความเชื่อความศรัทธาในบางสิ่งบางอย่างความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคเนี่ยอยู่ในภพของมหาอุปถัมภ์ด้วยนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงพี่หนุ่ม กรรชัยมีความเชื่อในเรื่องของการกราบไหว้ขอพรพญานาคเห็นไหมครับ มีความเชื่อในเรื่องของการกราบไหว้ขอพร จากองค์พญานาคต่างๆนะครับที่ตัวเองเคารพศรัทธานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงของณปัจจุบันนี้ นะครับจนถึงวัน เกิดนะครับ18 กรกฎาคม 2565 นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ Fake News นะครับความเข้าใจผิดนะครับ ในการจัดรายการของพี่หนุ่มนะครับระมัดระวังในเรื่องของแขกรับเชิญที่เข้ามาในรายการนะครับจะทำให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหนักขึ้นมากขึ้นเป็นประเด็นทางสังคมและจะทำให้ทางพี่หนุ่ม กรรชัยเสียชื่อเสียงได้ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าณปัจจุบันนี้จนถึงกรกฎาคมปี 2565 ดวงชะตาของพี่หนุ่ม กรรชัยมีเกณฑ์ในการโยกย้ายที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์ในการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะครับ หรือ นะครับ ขายบ้านก็ได้นะครับขายบ้านและซื้อบ้านใหม่ นะครับขายบ้านซื้อบ้านใหม่รวมถึงมีการเดินทางไปเที่ยวณต่างประเทศด้วย นะครับ จะปรากฏเลยว่าตั้งแต่ปีหน้าไปจะมีการไปเที่ยวต่างประเทศบ้างนะครับของพี่หนุ่ม กรรชัย นะครับ เนาะแล้วก็ ตั้งแต่ 13 เมษายน 2565 ไป นะครับขอฝากอย่างหนึ่งก็คือดวงชะตาไม่ค่อยดีเลย ดวงชะตาไม่ดีเลยนะครับดาวคู่ดาวอังคารมาลงที่ตำแหน่งของมรณะคู่กับดาวคู่ศัตรูคือดาวเสาร์ นะครับทำให้มีการขัดแย้งกันในเรื่องของธุรกิจ การร่วมหุ้นส่วนผลประโยชน์ต่างๆนะครับอันนี้จึง ขอฝากไปนะครับให้ทางพี่หนุ่ม กรรชัยได้ระมัดระวังไว้ด้วยตั้งแต่ 13 เมษายน 65 นะครับ ถึงสงกรานต์ปี 2566 นะครับดวงชะตาไม่ดีนะครับระวังในการเดินทางด้วย นะครับจะได้รับอุบัติเหตุเกิดขึ้นในการเดินทางโดยเฉพาะวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ เมษาพฤษภามิถุนาช่วงนั้นต้องระมัดระวังนะครับเรื่องอุบัติเหตุ นะครับเรื่องอุบัติเหตุ อีกช่วงหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุคือวันที่13ธันวาคม 2564 ถึง 13 มกราคม 2565 ระวังอุบัติเหตุนะครับดูจากดวงชะตาแล้วพี่หนุ่ม กรรชัยจะได้เดินทางไปกับ ภรรยานะครับแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับระมัดระวังตัวให้ดีถ้ายกเว้นการเดินทางช่วงนั้นจะดีมากนะครับไม่แนะนำให้เดินทางในช่วงนั้นเลยอันตรายมากถือว่าอันตรายมากนะครับรถ ยางแตกยางระเบิดเสียหลักพุ่งชนหรือรวมถึงกรณีการพลัดตกจากที่สูงนะครับรถตกจากที่สูงตกเหวต้องระมัดระวังในช่วงนั้นนะครับ13ธันวาคม64ถึง13มกราคม65นะครับต้องระมัดระวังในช่วงนั้นให้มาก นะครับรวมถึง ช่วงสงกรานต์ปี65ด้วยนะครับขอให้ระมัดระวัง นะครับก็ดูจากดวงชะตาแล้วถือว่า ดวงชะตาของพี่หนุ่มนะอยู่ในเกณฑ์คุณภาพที่สูงนะครับเป็นคนที่ ใจดีนะดาวพุธอยู่ที่ตำแหน่งของจิตใจเนี่ยพุธสุภาเป็นคนที่ใจดีมากใจดีใจใหญ่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจงดงาม นะครับแล้วก็การพูดการจาก็เป็นคนที่พูดจาดีด้วยนะครับเป็นคนที่พูดจาดีปากเป็นดาวจันทร์นะครับพูดแล้วได้เงิน นี่คือเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งนี่คือสิ่งที่สวรรค์ให้มาเลย นะครับเป็นคนที่พูดจาแล้วได้เงิน นะครับ ฉะนั้นแล้วจึงประสบความสำเร็จในการพูดการจาการสื่อสารการใช้ปากนะครับ ก็วันนี้ก็นำมา พูดนะครับเห็นดวงของทางพี่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยแล้ว มีความน่าเป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทำงาน ในรายการโหนกระแสไปนานๆนะครับแล้วก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม กรรชัยเนาะก็อยากให้ พี่หนุ่มได้ทำรายการไปนานๆจึงมาออกมาเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเรื่องของความเข้าใจผิดต่างๆเรื่องของ ดวงชะตานะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากติดตามกด Subscribe นะครับในช่องของอาจารย์พลโหรกฤษณะนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการโหนกระแส ที่ไม่ใช่โหนกรรชัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ